Positive Self Talk โปรแกรมจิต พลังแห่งการเข้าใจตัวเอง พลังบวก รักและชื่นชมตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเอง ฟังและพูดตามคลิปนี้ซ้ำๆ ทุกเช้าและก่อนนอน จนครบ 21 วัน ฉันเชื่อในความสามารถของตัวเอง ฉันเป็นคนที่มีคุณค่าและสมควรได้รับสิ่งดีๆ ทุกวันฉันเติบโตและพัฒนาตัวเอง ฉันรักและยอมรับตัวเองอย่างที่ฉันเป็น ฉันเชื่อมั่นว่าทุกความท้าทายมีโอกาสซ่อนอยู่ ฉันมีความเข้มแข็งและสามารถเผชิญกับทุกสิ่ง ฉันมองเห็นคุณค่าของทุกอย่างที่ฉันทำ ฉันสมควรได้รับความรักและความเคารพ ฉันคือแสงสว่างในชีวิตของตัวเองและผู้อื่น ฉันมีพลังในการสร้างชีวิตที่ฉันต้องการ ฉันเชื่อมั่นว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนดีสำหรับฉัน ฉันรู้ว่าฉันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของฉันได้ ฉันคือผู้สร้างความสำเร็จของตัวเอง ฉันยอมรับความผิดพลาดเป็นบทเรียน ฉันมีความกล้าที่จะก้าวผ่านความกลัว ฉันให้ความสำคัญกับความสุขและความสงบในใจ ฉันสมควรที่จะได้รับความสำเร็จและความสุข ฉันขอบคุณทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตฉัน ฉันเลือกที่จะมองในด้านบวกเสมอ ฉันเป็นผู้ควบคุมชีวิตและชะตากรรมของตัวเอง ฉันชื่นชมตัวเองในทุกๆความพยายาม ฉันมีความสามารถในการดึงดูดสิ่งที่ฉันปรารถนา ฉันรู้สึกดีเมื่อได้ให้กำลังใจตัวเอง ฉันเชื่อในพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงในตัวเอง ฉันมีศักยภาพที่ไม่มีขีดจำกัด ฉันมีความกล้าหาญที่จะเผชิญหน้ากับทุกสถานการณ์ ฉันคือแหล่งพลังบวกสำหรับตัวเองและคนรอบข้าง ฉันมองเห็นความงดงามในตัวเองและชีวิต ฉันเปิดใจรับทุกโอกาสที่เข้ามาในชีวิต ฉันให้ความสำคัญกับสุขภาพกายและใจ ฉันเชื่อมั่นในความสามารถของฉันที่จะประสบความสำเร็จ ฉันมีความรักและความกรุณาต่อตัวเอง ฉันมีความแข็งแกร่งที่จะฟื้นฟูตัวเองจากความล้มเหลว ฉันสมควรได้รับชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ ฉันเลือกที่จะเป็นคนดีและมีคุณค่าสำหรับโลกใบนี้ ฉันสามารถเปลี่ยนแปลงความคิดและความรู้สึกของตัวเองได้ ฉันเต็มใจรับสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิต ฉันเชื่อมั่นว่าทุกความพยายามจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดี ฉันมีความสงบและสมดุลในใจของฉัน ฉันมีพลังสร้างสรรค์ชีวิตที่สมบูรณ์แบบ ฉันเลือกที่จะมองหาความสุขในทุกๆวัน ฉันยอมรับและให้ความสำคัญกับตัวเองอย่างแท้จริง ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับความก้าวหน้าของฉัน ฉันมีความสามารถในการเผชิญหน้ากับอุปสรรคได้ทุกอย่าง ฉันเชื่อว่าทุกสิ่งที่ฉันต้องการจะมาถึงในเวลาที่เหมาะสม ฉันปล่อยวางจากความคิดที่ไม่ดีและยึดมั่นในพลังบวก ฉันรักตัวเองในทุกๆรูปแบบที่ฉันเป็น ฉันมีพลังในการสร้างอนาคตที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง ฉันเชื่อมั่นในความรักที่ฉันมีให้กับตัวเอง ฉันรู้สึกภูมิใจในตัวเองและทุกความสำเร็จของฉัน ฉันยินดีรับความท้าทายที่ทำให้ฉันเติบโต ฉันคือผู้ควบคุมความรู้สึกและความคิดของตัวเอง ฉันเต็มใจเปิดรับทุกสิ่งที่ดีในชีวิต ฉันเชื่อในความสำเร็จที่รอฉันอยู่ ฉันมีคุณค่าและมีพลังในตัวเอง ฉันรู้สึกดีและมั่นใจในทุกสิ่งที่ฉันทำ ฉันมองเห็นศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ในตัวเอง ฉันมีความสุขและความพอใจในชีวิตของฉัน ฉันมีพลังสร้างความเปลี่ยนแปลงในโลกนี้ ฉันเลือกที่จะเห็นแต่สิ่งดีๆในทุกสถานการณ์ ฉันเชื่อมั่นในพลังแห่งการดึงดูดความสุขและความสำเร็จ ฉันเป็นคนที่แข็งแกร่งและยืดหยุ่น ฉันมีความกล้าหาญในการเริ่มต้นใหม่ทุกครั้ง ฉันขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่ฉันมี ฉันเชื่อว่าฉันสมควรได้รับความมั่งคั่งและความสุข ฉันยินดีต้อนรับความท้าทายที่ทำให้ฉันเติบโต ฉันรู้ว่าฉันมีพลังพิเศษในการสร้างชีวิตที่ฉันต้องการ ฉันเลือกที่จะอยู่ในความสงบและความสุขในทุกสถานการณ์ ฉันคือผู้สร้างความสำเร็จและความสุขในชีวิตของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกโอกาสที่เข้ามาในชีวิต ฉันเลือกที่จะเป็นคนที่ดีกว่าในทุกๆวัน ฉันมีพลังในการปรับปรุงตัวเองในทุกๆด้าน ฉันคือคนที่สำคัญและมีคุณค่าในโลกนี้ ฉันเชื่อว่าฉันสามารถทำทุกสิ่งที่ฉันต้องการได้ ฉันเปิดรับความรักและความชื่นชมจากคนรอบข้าง ฉันเชื่อว่าฉันมีศักยภาพในการเป็นคนที่ดีที่สุดในแบบของตัวเอง ฉันมีพลังบวกที่แผ่ขยายไปสู่ทุกคนรอบข้าง ฉันยอมรับตัวเองและรักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข ฉันเชื่อในความสามารถของฉันที่จะดึงดูดความสำเร็จ ฉันรู้สึกดีใจที่ได้เป็นตัวของตัวเองในทุกวัน ฉันเชื่อมั่นในความรักและความกรุณาที่ฉันมีให้ตัวเอง ฉันเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในทุกๆวัน ฉันมีความสุขและความสงบในใจของฉัน ฉันคือผู้สร้างชีวิตที่ฉันปรารถนา ฉันขอบคุณตัวเองที่ไม่ยอมแพ้ในทุกสถานการณ์ ฉันเชื่อมั่นในความรักและความสุขที่ฉันสมควรได้รับ ฉันเป็นคนที่เต็มเปี่ยมด้วยพลังและความตั้งใจ ฉันรู้ว่าฉันสมควรที่จะมีชีวิตที่ดีที่สุด ฉันมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้น ฉันมีความสุขที่ได้เป็นตัวเองและรักตัวเอง ขอบคุณสำหรับการรับฟัง กดติดตามช่อง NK Good Life เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และกดไลค์กดแชร์ส่งต่อพลังบวกให้คนที่คุณรัก ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ